สวัสดีค่ะ ท่านผู้ที่เลื่อมใสและศรัทธาในวิชาโหราศาสตร์ไทยทุกท่านนะคะ พบกับอาจารย์มณีนาคราช พลิกชีวิตลิขิตชะตาด้วยบารมีแห่งดาวและบารมีแห่งบุญนะคะกลับกระแสดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสี่ พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรกับทั้ง สิบสอง ราศีสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของลัคนาราศีกรกฎค่ะ ก็คำทำนายพร้อมทั้ง ขั้นตอนการสวดมนต์รับส่งเทพพระฤหัสบดีเองที่บ้านนะคะ และช่วงท้ายแนวเคล็ดลับฉบับอาจารย์มณี แนวทางการขอพรให้ปังของลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ เกาะกระแสดาวพฤหัสบดีย้ายราศีสำหรับคนเกิดลัคนาราศีกรกฎค่ะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ลัคนาในที่นี้หมายถึงการนำวันที่เกิดเดือนเกิดและเวลาเกิดของคุณไปผูกดวงวางลัคนากับโปรแกรมที่น่าเชื่อถือได้ ลัคนาคุณสถิตราศีกรกฎก็ดูคลิปนี้ไปเลยนะคะ แต่ก็อนุโลมให้ผู้ที่เกิดราศีราศีกรกฎคือช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมโดยประมาณ แต่คุณไม่ทราบเวลาเกิดก็สามารถดูคลิปคำทำนายนี้ไปพร้อมๆกับคนเกิดลัคนาราศีกรกฎได้เลยค่ะ ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าสู่เรือนภพที่เจ็ดหรือเพ่งเล็งลัคนาคนลัคนาราศีกรกฎค่ะ ก็จะโดดเด่นที่สุดในเรือนในเรื่องของความรักและหุ้นส่วนค่ะ จัดได้ว่า เป็นลัคนาที่ได้รับอิทธิพลด้านบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการย้ายราศีของเทพพฤหัสบดีครั้งนี้เข้าตำราคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ ต่อให้อยู่คนละฟากฟ้าก็หากันจนเจอค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นพระเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมและสติปัญญา เป็นตัวแทนของคุณงามความดีโชคลาภการเจริญรุ่งเรือง ดาวพฤหัสบดีเป็นผู้พิพากษาบุญค่ะ เพราะเมื่อใดที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนไหน หรือปะกับดาวเจ้าเรือนอะไร สิ่งนั้นย่อมได้มาด้วยเหตุแห่งบุญเป็นเครื่องนำพาค่ะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ที่ผ่านมาปีสองปีนี้นะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องของความรักและหุ้นส่วนเนาะบางคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะเกิดปัญหาอย่างนี้ค่ะ รักรักเลิกเลิกคาราคาซังกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ บางราย หรือบางรายเนาะที่ความรักยังปกติแต่ว่าคู่ครองคนรักเกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษายาวนะคะหรือลัคนาราศีกรกฎที่โสดบางรายถ้าเผลอตัวเผลอตัวเผลอใจเปิดให้ใครเข้ามาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาไม่ใช่เป็นช่วงเวลาฟ้าเปิดทางค่ะ คือจะผิดฝาผิดตัวนะคะจะเจ็บกระดองใจมาก็มากค่ะแต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาฟ้าเปิดเจ้าค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนสุภะ สุภะแสดงถึงบุญสุภะคือแสดงถึง ความสำเร็จ สุภะเนี่ยในตำหลักโหราศาสตร์ทั้งสิบสองเรือนภพภพเจ้าเรือนสุภะคือภพจอมฟ้านั่นแสดงว่าสุภะปัตตนิหมายความว่าในรอบสิบสองปีนี้คนเกิดลัคนาราศีกรกฎมีโอกาส ฟ้าเปิดทางให้พบคู่ครองผ่านพบคนที่มาด้วยเหตุแห่งบุญเป็นเครื่องนำพาที่มีศีลเสมอกันแม้มีตำหนิก็ เช่นเพราะว่าดาวพระฤหัสบดีอีกในหนึ่งก็มาจากเรือนอริอาจจะมีตำหนิในร่างกายหรือตำหนิในการครองชีวิตของเขามาเป็นพ่อไม้แม่ไม้แต่เขาคนนั้นเป็นผู้ที่นำความสุขความเจริญมาให้คุณค่ะเพราะว่าสุภะยังไงล่ะคะเป็นคนที่คุณเป็นแบบที่คุณฝันเป็นเทพบุตรที่คุณตั้งเป้าไว้จะมาเป็นคู่ครองคุณโดยเหตุแห่งบุญเป็นเครื่องนำพาค่ะ ข้อคิดสะกิดใจนะคะลัคนาราศีกรกฎจะมีคนเข้ามากระเทาะเปลือกหัวใจให้กระชุ่มกระชวยหรือให้มาให้พิจารณาสองลักษณะค่ะลักษณะที่เป็นเจ้าเรือนสุภะคือพระฤหัสบดีที่อาจารย์มณีเห็นว่าควรจะเปิดใจรับแม้เขาเป็นคนมีตำหนิไม่ว่าจะตำหนิในร่างกายหรือเป็นคนมีอายุหรือเป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายก็นับว่ามาด้วยเหตุแห่งบุญค่ะลักษณะค่อนข้างขาวเหลืองเคยดำรงตำแหน่งมีหน้าที่การงานใหญ่โตหรือจบดีกรีจบจากนอกเคยทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยพิจารณาได้จะนำความสุขมาให้นะคะ ลักษณะที่สองที่ มองแล้วว่า ตั้งแต่ปลายปีเนี้ยจะเข้ามานะคะคือคนที่ลักษณะผิวดำแดงโครงย่างโครงร่างใหญ่ๆตาเหลือกโปนโหนกแก้มตุกแก้มสูงๆแก้มตอบๆฟันเก๋ๆอันเนี้ยให้ปิดประตูได้ห่างได้ห่างเลยมันจะทุกข์มากกว่าสุขนะเจ้าขา จะทำอย่างไร ให้คนที่มามาด้วยเหตุแห่งบุญคำตอบ ก็เร่งสวดมนต์สร้างบุญบารมี สร้างสะพานบุญ ให้บุญนั้นเชื่อม คนที่จะมามาด้วยเหตุแห่งบุญ จึงจะมาปะปะกันได้นะคะ ก็ อันนี้คือประสบการณ์ตรงเล่นจริงไม่ใช้ stand-in ประสบความสำเร็จมาแล้วณขณะพอดับหมั่นสวดมนต์ภาวนาและตั้งจิตอธิษฐานพออธิษฐานเรื่องของความรัก คุณเคยได้ยินเรื่องของกฎแห่งการดึงดูดไหมคุณให้บุญเป็นเครื่องดึงดูดคนที่จะมามาด้วยเหตุแห่งบุญพอเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีภพปัตตนิหรือเรือนภพที่เจ็ดของคุณปั๊บมันจะมีพลังดึงดูดคนที่มานั้นจะมาด้วยเหตุแห่งบุญค่ะนะคะลักษณะไหนบอกไปแล้วข้างต้นนะคะอ่าแล้วก็คำถามหากจะถามว่าสวดมนต์บทไหนแล้วจะสำเร็จที่ประสบการณ์ตรงนะคะบท บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็พุทธชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากาพร้อมด้วยชินบัญชรค่ะ จากนั้นแผ่เมตตาแล้วอธิษฐานจิตคุณอยากได้คู่ครองแบบไหน คุณอธิษฐานไป รับรองค่ะจะได้สุขสมหวังไม่มีโสดแน่นอนค่ะ เรื่องหัวใจสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วปีสองปีที่ผ่านมาคุณง้องแง้งกันมีปัญหาคาราคาซังกันหนักหนามากนะคะแต่ว่า ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีมาเล็งราศีเกิด ถ้าหากที่ผ่านมาคุณสองคนนั้นหมั่นทำบุญด้วยกันแต่ที่มันสะดุดเพราะว่าเป็นมุมเหตุของดวงดาวเป็นเครื่องนำพาเนาะให้คุณติดขัดหรือมีอุปสรรคในความรักถ้ามีคุณเติมบุญให้กันตลอดเวลาเคยสร้างตักบุญทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันบุญนั้นก็จะทำให้คนรักกลับตัวกลับใจแล้วเข้ามากลับมาหวานชื่นอีกครั้งบางรายถ้า คาราคาซังกันมาแล้วแล้วพอดาวพฤหัสบดีมาปั๊บเกิดแตกหักกันได้หรือเกิดจากกันได้ด้วยดีนั้นเพราะคุณหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วก็อย่าคิดมากให้สวยเลิศเชิดสดอย่างสตรองนะคะแล้วหมั่นสร้างบุญบารมีรับรองค่ะคู่ที่จะมาเกื้อกูลคุณในไม่กี่เพลานี้จะเป็นคนดีที่มาด้วยเหตุแห่งบุญเป็นเครื่องนำพาค่ะ นอกจากเรื่องหัวใจและความรักหุ้นส่วนของคนเกิดลัคนาราศีกรกฎที่ได้รับอิทธิพลโดยตรงกับของคนเกิดลัคนาราศีกรกฎเนาะก็ยังมีเรื่องของ หน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงวิทยาฐานะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะมีการได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เตรียมรับมือและพร้อมการเปลี่ยนแปลงเพื่ออาจจะนำมาเรื่องของความสุขความเจริญในหน้าที่การงานต่อไปนะคะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินเพราะดาวพฤหัสบดีนอกจากเอื้อมมือถึงหรือตีโกนเรือนของดาวการงานยังเอื้อมมือถึงหรือตีโกนเรือนดาวพันธุค่ะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินดังหวังค่ะ โชคลาภลัคนาราศีกรกฎเป็นเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลในเรื่องของโชคลาภจากเทพพระราหูมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะคะเพราะว่า มรณะเข้าสู่เรือนลาภะภพราภะคือภพแห่งความสุขและโชคลาภนะคะโชคลาภอันเกิดจาก ความเป็นความตายการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกเนาะเป็นโชคลาภที่ เกิดจากการเดินทางเลขที่บ้านเลขที่รถจะนำโชคนำลาภให้ค่ะเกร็ดมงคลข้อสองร่วมพิธีเจริญนพเคราะห์รับส่งเทพพระหัสบดีที่วัดใกล้บ้านนะคะ ที่กรุงเทพก็จะมีวัดไตรมิตรวัดเจ้าอามวัดขนุนจันทร์หรือวัดใกล้บ้านที่ใดที่คุณสามารถไปร่วมได้ก็แนะนำให้ไปจากนั้นคุณก็ขอพรให้ถูกดวงชะตาแนวทางการขอพรให้ถูกดวงให้ปังเดี๋ยวจะบอกไว้ช่วงท้ายนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกไปร่วมพิธีรับส่งเทพพระหัสบดีที่วัดก็สามารถสวดมนต์ รับส่งพระหัสบดีเองที่บ้านนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ขั้นตอนที่สองคือ อาราธนาศีลขั้นตอนที่สามเจริญมนต์ พระปริตรด้วยบทรัตนสูตรค่ะ สำหรับบน บท ขั้นตอนการสวดมนต์เนี่ยนะคะสามารถติดตามได้ที่ Fan Page อาจารย์มณีนาคราชเดี๋ยวจะ ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะก็นอกจากสวดมนต์พระปริตพระปริตรัตนสูตรแล้วแล้วก็สวดบทพระคาถานารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพค่ะพระสัมสัมวิสะเทพะสิบเก้าจบพุทธคุณขับไล่พูดผีขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่มาก้ำกายเราที่ทั้งที่เรามองไม่เห็นและมองเห็น ที่สำคัญยังเป็นมนต์อิทธิฤทธิ์ที่เสนอที่เสริมเสน่ห์เมตตามหามหานิยมดีงามนักแลค่ะจากนั้นคุณก็ขอพรให้ถูกดวงให้ถูกดาวค่ะแนวทางการขอพรดังนี้นะคะ สาธุขอบุญที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อเลยนะคะมณีนาคราชได้เคยกระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจวบจนในวันนี้เจริญมนต์พระปริตรรับส่งเทพพระรหัสบดีเทพเจ้าแห่งคุณธรรมและสติปัญญาผู้พิพากษาบุญเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริในวาระที่ท่านจะยกเข้าสู่เรือนแห่งความรักในรอบสิบสองปี ขอท่านประทานความสำเร็จในชีวิต ให้พานพบคู่แท้ที่มาด้วยเหตุแห่งบุญ ให้เป็นปีทองผ่องอำไพค้าขายร่ำรวยรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ด้วยบุญที่ลูกเคยสร้าง และบารมีเทพพระหัสบดีจงช่วยหนุนนำ ให้ล่ำซ้ำ หยิบชิ้นปลามัน เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ดวงแรงแซงทุกโค้ง ชีวิตดีจงพึงบังเกิดมี ตลอดกาลละนานเทิน สาธุ แนวทางการขอพรดังนี้นะคะ คลิปคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวม เจาะดาวพฤหัสบดีที่เข้ามาเพ่งเล็งลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ถ้าอยากจะดูให้ลึกถึงแก่นว่าการมาของพระรหัสบดีครั้งนี้จะได้ผลดีแบบเด้งๆ มากน้อยเพียงใดก็ต้องดูกันที่พื้นดวงชะตาเป็นหลักนะคะ ว่าปีนี้ดาวพฤหัสบดีจรเป็นการีหรือไม่ และดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมังกร คุณมีดาวอะไรตั้งรับ เป็นดาวคู่มิตรคู่ศัตรูกับการมาของพระฤหัสบดีครั้งนี้หรือไม่ ถ้าอยากรู้ก็ต้องให้หมอดูส่วนตัวค่ะ เป็นคนตรวจดวงดู หรือสามารถติดต่อดูดวงได้เพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นาคินเก้าหนึ่งสองสี่ หรือที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่ เก้าหกสี่ เก้าห้าห้าหนึ่ง ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นเสมือนแสงสว่าง ให้ทุกคนนำไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต นำพาชีวิตดีๆ จงพึงบังเกิดมีแก่คนลัคนาราศีกรกฎค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อแผ่แด่คนที่คุณรักและเป็นกำลังใจให้แม่มณีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ